สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปราณิชา วันนี้แม่หมอมาทำคลิป Pick a Deck นะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อความสัมพันธ์ที่ห่างหาย มีโอกาสที่จะได้กลับมาหวนคืนดีกันอีกไหมนะคะเนาะ คลิปนี้นะ กรณีที่เรามีประเด็นความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักที่ห่างหายกันไปมีโอกาสจะได้กลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็จะมีกองการ์ดให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม กติกาเหมือนเดิมเพื่อนๆเลือกกองการ์ดที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองที่หนึ่งเป็นกองการ์ดกองแรกเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะเนาะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้น เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เอง ถ้าพลังงานไม่ตรงสามารถเลื่อนเลยผ่านไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอด้วยนะคะ อันนี้แม่หมอเปิดพลังงานหน้าไพ่สดนะคะเพื่อนๆเนาะ สิ่งใดที่อ่านไม่ดีก็ขออภัยนะคะเนาะ ไม่ดีต่อใจก็ขออภัยด้วยนะ ใบแรกดูตัวตนของเขาก่อนนะคะเพื่อนๆ Justice นะ โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเที่ยงตรงนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรให้ถูกต้องในความสัมพันธ์ก็ได้นะ กรณีนี้คนรักเก่าที่ห่างหายนะคะ จะมีโอกาสกลับมาไหมนะคะ หัวข้อนี้ Knight of Wands เก้าไม้เท้า Ace of Cup โอ้ มีโอกาสนะคะเพื่อนๆนะ ไพ่ของหนึ่งถ้วยมาแล้วนะ ตามด้วย The Sun แล้วก็ใบสุดท้าย อืม Emperor แม่หมอคิดว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะเพื่อนๆ เป็นคนเอาแต่ใจนะคะ ชอบใช้อำนาจชอบสั่งด้วยส่วนหนึ่งนะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างศาสนากับเราได้นะคะเพื่อนๆ เป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศได้ หรือว่า เอ่ เป็นคนที่เรารู้จักนะ สนิทสนมหรือมองกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความแตกต่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของอายุเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือเรื่องของความเป็นอยู่ก็ได้เพื่อนๆเนาะเขาเห็นเรามานานแล้วนะคะเนาะ คลิปนี้นะไพ่สำรับนี้ก็จะประมาณว่าเขาเห็นเราเขาส่องเราเขามองเรานะตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เป็นไปได้แล้วก็ณตอนนี้ก็ได้มาหวน ต่างต่างฝ่ายต่างอิสระแล้วก็ได้มาคบกันก็เป็นไปได้นะคะนะ ในหัวข้อคลิปนี้นะความสัมพันธ์ที่ห่างหายมีโอกาสที่จะกลับมาไหม คนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ความถูกต้องหรือความยุติธรรมก็ได้นะคะทนายความศาลยุติธรรมได้หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ความเสี่ยงต่างๆเช่นหมอแพทย์พยาบาลนะคะทหารตำรวจนะคะเพื่อนๆเนาะหรือถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กร รัฐวิสาหกิจนะเอกชนนะคะแต่ก็ทำงานทางด้านกิจการของตัวเองได้เช่นกัน เขาเป็นระดับที่อาจจะมีลูกน้องนะคะเป็นหัวหน้านะคอยสั่งการนะคนคนนี้ แม่หมอคิดว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางท่านบางคู่บางกรณีคุณอาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารไปเรียบร้อยนะคะ ลักษณะนี้คือการแอบส่องแอบมองเนาะหรือว่าการที่คุณติดต่อสื่อสารกันทางโลกออนไลน์นะสื่อโลกโซเชียลนะคะถ้ามันมีประเด็นเรื่องของระยะทางเรื่องการติดต่อนะคะคนคนนี้เขายังไม่ยอมแพ้ เอฟ ซี เขาไม่หมอนะคะเดี๋ยวเขาก็อาจจะ มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารมาหรือการมาเริ่มต้นนะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะคุณถูกเยียวยาความอุดมสมบูรณ์การเริ่มต้นที่ดีจะเกิดขึ้นควบคู่มากับไพ่ของเดอะซันนะคะเพื่อนๆเนาะ แสงสว่างนะคะจากองค์พลังงานที่ใหญ่ที่สุดก็คือองค์พลังงานพระอาทิตย์นะคะนะ เขาจะมาเกื้อหนุนให้ความรักครั้งนี้มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะเนาะ แม่หมอขอดูซิว่านะคะ คนรักเก่าที่ห่างหายถ้าเขากลับมา return กับคุณอีกครั้งหนึ่งจะสานสัมพันธ์กันถึงขั้นไหนนะคะเนาะถ้าเขากลับมา return กับเราอีกครั้งหนึ่ง นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันจะเดินหน้าไปถึงขั้นไหนนะคะแม่หมอขอพลังงานนะคะเพื่อนๆเนาะ Queen of Swords หนึ่งดาบ Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะเพื่อนไพ่ดาบเนาะ ตามด้วย Ace of Cups แปดถ้วย Six of Wands หกไม้เท้า แม่หมอคิดว่าคนคนนี้ มีโอกาสที่จะเดินทางหรือติดต่อสื่อสารกับเราแน่นอน Ace of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะเพื่อนๆ การเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนได้ทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะ อาจจะเป็นทั้งคุณหรือเขาก็ได้ที่ตัดจบ นะ อาจจะเป็นเขาที่เดินหันหลังหนีจากเราไปหรือเราก็ได้นะคะเนาะที่ต้องเดินหันหลังจากกัน แต่ว่าการที่คุณตัดจบและห่างหาย หันหลังจากกันมาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยบางท่านนะคะ คุณยังรักกันอยู่ มันมีสายสัมพันธ์ที่ยังผูกพันกันอยู่นะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นที่ตัวเขานะคะ หรือเราก็ได้นะที่มันมีปัญหา ปิดบังซ่อนเร้น มีอะไรที่พูดให้ฟังไม่หมดนะ แล้วเกิดคุณไปจับโป๊ะแตกเขาได้ หรือเขามีความลับอะไรก็แล้วแต่ที่เรารับไม่ได้สถานการณ์นี้นะคะเนาะมันมีเรื่องของการใส่หน้ากากหรือเล่ห์เหลี่ยมเข้าหากันตอนคบกันนะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเนาะ แต่ว่าในไม่ช้าไม่นานนะ เดี๋ยวจะมีการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ราชินีผู้ถือดาบนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเราหรือเขาก็ได้นะคะ ด้วยความที่ ต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเนาะต่างฝ่ายต่างประมาณว่ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกันนะ แล้วก็มีการตัดสินใจนะคะที่จะทำอะไร ถ้าเขากลับเข้ามาสานสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ความถูกต้องความยุติธรรมต้องมาถึงตัวตนของเราด้วยนะคะนะอันนี้คุณอาจจะยอมรับนะคะแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็ สถานการณ์นี้ สิ่งใดที่มันไม่ดีนะคะ คุณเป็นคนเฉียบ คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณรู้เท่าทันทั้งหมดแม่หมอคิดว่านะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะมีการเริ่มต้นในสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ การผลิดอกออกผลนะ แล้วก็ Six of Wands เนี่ยมาคู่กันนะ ความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้า เหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าเขากลับมาติดต่อสื่อสารหรือสานสัมพันธ์กับเราอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้เขาจะมาแบบกระทันหันแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุน้ำนะคะนะมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนเนาะพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะนะแม่หมอขอดูพลังงานจาก Romantic Angel ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะเนาะ เพื่อนๆที่เลือก deck นี้ต้องการแนะนำอะไรนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นไปในทิศทางใดนะ Forgiving and learning นะคะเพื่อนๆเนาะความรักครั้งนี้มันมีเรื่องของระ แม่หมอต้องคิดว่าไม่ใช่แค่เรื่องของระยะทางอย่างเดียว แต่มันอาจจะมีเรื่องของครอบครัว เรื่องของเด็กๆ เรื่องของคนในครอบครัวนะคะ ถ้ามีเรื่องของบุตร หรือเรื่องของพันธะใด ๆ ที่เรายังติดค้างหรือฝั่งเขายังติดค้างเนี่ย บางครั้งมันต้องเคลียร์ต้องจัดการตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะหรือว่าถ้าเรามีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมีการเจรจานะ มีการให้อภัยอโหสิกรรมต่อกันไปนะคะเพื่อนๆเนาะ very soon ว้าวว้าว ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่าอีกไม่นานนะ ในไม่ช้าไม่นานนี้ คนคนนี้กลับมาติดต่อสื่อสารและมีการ return เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ Heart to heart conversation แต่ขอให้ความรักครั้งนี้เปิดใจนะคะเพื่อนเนาะ เปิดใจที่จะยอมรับ เปิดใจที่จะคุยเคลียร์นะ และปัญหาความรักครั้งนี้มันจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีประเด็นความรักนะคะ คนเก่าคนนี้เขาจะกลับมา return ในไม่ช้านะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะ วันนี้แม่หมอ bye bye นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเข้าเข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบกับกองการ์ดกองที่สองต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่สองนี้นะคะเนาะ ในหัวข้อความสัมพันธ์ที่ห่างหายนะคะ มีโอกาสจะได้กลับมาสานสัมพันธ์หรือ return กันอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเนาะ ถ้าพลังงานไม่ตรงสามารถเลื่อนเลยผ่านเลือกกองอื่นๆได้นะคะเพื่อนๆแม่หมอขอขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ รวมถึงคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักทุกท่านนะคะ บางครั้งแม่หมออาจจะตอบล่าช้าขออภัยนะคะ ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูตัวตนเขาก่อนนะคะเป็นยังไงเพื่อนๆเนาะ เอ่อ ได้ไพ่ของ King of Swords อัศวินผู้ถือดาบนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยสิบไม้เท้า คนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่มีภาระหน้าที่นะ งานเยอะงานหนักนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยห้าไม้เท้า แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะเพื่อนๆหกเหรียญสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่รอรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากนะ ตอนนี้แม่หมอมีเอ่อเพื่อนๆนะคะที่อยู่ละแวกใกล้ๆเนาะเอ่อมาดูให้แม่หมอเปิดดวงชะตาเยอะมากๆนะคะ วันหนึ่งก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทั้งวันเพื่อนๆเนาะแล้วก็รับงานใน YouTube ด้วยก็เคลียร์เมื่อวานนะคะ ต้องปิดร้านหนึ่งวันนะ เพื่อเคลียร์งานในช่อง YouTube นะคะเนาะอืม สำหรับ ความรักเก่าหรือความรักที่เราห่างหายนะคะเนาะคนคนนี้ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อการออกแบบสถาปนิกนะคะ หัวหน้าช่างหัวหน้างานทำงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างตึกอาคารบ้านเรือนนะคะนะได้นะคะคนคนนี้นะงานหนักๆหรือถ้าเป็นนักเรียนอายุยังน้อยคือช่วงนี้เขาอยู่ใน ในช่วงที่ต้องเรียนหนักใกล้สอบหรือว่าสอบนะคะนะเพื่อนๆเนาะประมาณนี้ แล้วก็สถานการณ์นะคะคนคนนี้นะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันมีประเด็นนะมีประเด็นก็คือ อาจจะเป็นฝั่งเราหรือเขาก็ได้นะที่มันมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> เขาเรียกว่าเสน่ห์เนี่ยไปถูกตาต้องใจคนอื่นนะคะอาจจะมีคนมาตกหลุมรักมากมายเพราะการที่มีเสน่ห์ที่มันดึงดูดนะอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้แล้วเกิดประเด็นเกิดการทะเลาะเกิดการฟาดฟันไฟกันเกิดขึ้นนะคะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะแต่ว่าสถานการณ์นี้คือมีหนึ่งคนที่ใจร้อนด้วยอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ความใจร้อนเนี่ยตัดสินใจที่จะหันหลังให้กันหรือเลิกลากันก็ได้เนาะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่สภาวะที่ว่ามันทั้งเหนื่อยทั้งหนักนะแล้วก็ไพ่ของหกเหรียญก็มานะคะสถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่าตอนที่คบกันระหว่างคุณกับเขานะคะมันอยู่ในช่วงของการคบกันที่มันเหมือนมิตรที่ คอย support คอยช่วยเหลือกันได้อยู่นั่นเองนะคะเนาะ แล้วก็การช่วยเหลือการ support เนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอ่อเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะเขาช่วยเราเราช่วยเขาการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ลักษณะนิสัยบางครั้งระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะมันมีอะไรที่คล้ายกันถ้าไฟคือไฟแต่ใจดีก็ชอบไปทำบุญ <laughs> ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอเห็นพลังงานนะคะแต่ว่า คนรักของเราเนี่ยเขาจะเป็นประเภทที่ว่าถ้าหลงมัวเมาถ้าชอบใครนะถ้านอกลู่นอกทางเขาจะเป็นประเภทที่ว่ารักเพียงไฟไม่ฟางเพื่อนๆพอไฟดับทุกสิ่งทุกอย่างจบเขาจะเป็นประเภทนี้นะคะนะแต่ถ้าการที่เราคบกับเขาเนี่ยแล้วเราไม่เข้าใจกันเนี่ยมันก็เกิดประเด็นเกิดปัญหานะคะเพื่อนๆเนาะทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องห่างหายกันหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะมาดูซิว่า แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะได้มาสานสัมพันธ์กันไหมนะคะคลิปนี้นะที่แม่หมอทำหัวข้อขึ้นมานะคะความสัมพันธ์ที่ห่างหายมีโอกาสที่จะได้กลับมา return ไหมขอดูบทสรุปนะคะเพื่อนๆเนาะมีโอกาสไหมคะถ้าห่างหายไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารบางท่านเพิ่งจะทะเลาะกันไปเมื่อวานนะคะแม่หมอ <laughs> พูดแบบนี้เลยนะเขาบอกว่าเจ็ดเหรียญเกิดขึ้น The Death นะคะในช่องความรักเนาะความสัมพันธ์ สามไม้เท้าหนึ่งเหรียญ The Star ก็มานะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักครั้งนี้แม่หมอต้องบอกว่านะ บทสรุปนะคะได้ไพ่ The Death นะ แต่แม่หมอจะตีพลังงานว่าไพ่ The Death นะคะ คุณกับเขาอาจจะคิดว่าเลิกแน่จบแน่ไม่สานสัมพันธ์แล้วนะคะ ขอจบนะคะ แต่จริงๆแล้วคำว่า The Death นี้มันมาพร้อมกับพลังงานพระอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นอยู่เบื้องหลัง ไพ่ The Death การจบหรือการเลิกลาหรือการห่างหาย มันก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นใหม่ได้เสมอๆนะคะ เพราะคุณเองยังกอดเก็บเขาไว้ในมือ หรือตัวเขาเองก็ยังกอดเก็บคุณไว้นะ ถ้ามีประเด็นเรื่องของระยะทางเรื่องปัญหานะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่แดนไกลนะ คนคนนี้เขายังแอบส่องแอบมองนะคะนะเพื่อนๆเนาะ แล้วอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ แต่ว่าเนื่องด้วยตอนนี้เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ มีงานที่ต้องทำ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ อาจจะทำงานทางด้านการเกษตรพืชไร่ได้ด้วย มีการลงทุน มีการร่วมหุ้นกันเรียบร้อยนะคะเนาะ แต่ว่ามีประเด็นมีปัญหา แล้วคุณก็คิดว่าไม่น่าจะเดินต่อไปได้แล้วล่ะ ต้องยุตินะคะ แต่แม่หมอคิดว่าไพ่ของ The Star เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างจบ แสงสว่างจาก พลังงานของ ท้องนภาพลังงานจากดวงดาว คุณจะถูกเยียวยานะคะ ความรักครั้งนี้นะ เดี๋ยวก็จะมีการมาสานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่กันแน่นอนนะ มันดูไฟดูฟาดฟันกันตลอดนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะคะ เขาชอบทำบุญหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือการสอน อ่า ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ องค์กรพุทธศาสนาได้นะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้ เป็นชาวธาตุไฟได้ด้วยนะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินก็มังกรพฤษภกัน หรือเป็นชาวธาตุ ลมนะคะ เมถุนตุลกุมได้ด้วยเนาะ หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับราศีพิจิกได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ราศีที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ราศีที่เกี่ยวข้องกับ งานด้านสิ่งเสี่ยงนะ ความดุดัน ความแข็งกร้าวนะคะเนาะ ความใจร้อนเจ้าอารมณ์เนี่ยอยู่ที่ตัวตนของเขาได้หมดนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จากไพ่ของนางฟ้านะคะ ต้องการแนะนำอะไรไหมนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สอง คนรักที่ห่างหาย หรือคนที่เราไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยนะ ระหว่างความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ Chemistry จริงๆแล้วคุณกับเขามีเคมีที่ดึงดูดกันนะคะเพื่อนๆเนาะ Unrequited Love และความรักครั้งนี้ คุณเองคิดว่าไม่น่าสมหวังแล้วค่ะแม่หมอนะ เขาเขาเป็นคนที่ น่าจะเดินต่อไปกับเราไม่ได้แล้ว แต่จริงๆ เคมีดึงดูดกันนะคะ ใบสุดท้ายนั่นไง Retreat ก็มานะคะเพื่อนๆเนาะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ การสานสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขาเนี่ยสานสัมพันธ์กันอะไรที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ แต่เขาเนี่ยอยากจะพาคุณเนี่ยไปอยู่ด้วยกันแค่สองต่อสอง ไม่ต้องให้คุณเนี่ยไปรู้โลกภายนอกเลย อยู่กันสองคน พาหนีหายเข้าไปในกลีบเมฆนะ เหมือนภาพนี้นะคะ นะเดินหายเข้าไปในป่าสวมชุดวิวานะคะเพื่อนเนาะ แม่หมอคิดว่าเขาคิดจะทำอย่างนั้นกับคุณเลยนะ อันนี้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจในเรื่องของความรักนะคะนะคนเก่าคนที่ห่างหายขอให้กลับมานะคะ สานสัมพันธ์ return กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่หมอ bye bye นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า พบกับกองที่สามต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่สามนะคะ ในหัวข้อคนรักเก่าที่ห่างหายนะคะ คุณกับเขามีโอกาสจะได้กลับมา return หรือสานสัมพันธ์กันอีกไหมนะคะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอ เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเพื่อนเนาะ พลังงานใดที่ไม่ตรงก็สามารถเลื่อนเลยผ่านไปเลือกกองอื่นได้นะคะเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ ขอดูตัวตนเขานะคะเป็นยังไงนะตอนนี้ สี่ดาบนะคะ นิ่งเฉยเงียบมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะ Chariot คนคนนี้เป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้ และก็หนึ่งดาบ ตามด้วย High Priestess นะ ใบสุดท้าย Temperance นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คนรักเก่าที่ห่างหายไปนะ ณ ตอนนี้สภาวะคุณกับเขาเนี่ยนะ บางท่านบางคู่บางกรณีอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือเขาเงียบมากๆนะคะ นิ่งมากๆเงียบมากๆหรือเขาอาจจะกำลังรักษาเยียวยาจิตใจบางท่านมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ร่วมด้วยนะคะเหมือนคนที่พยายามปลงในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเนาะ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้เป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาหรือเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรามากๆนะคะอาจจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าเราก็ได้แต่สังเกตให้ดีคนคนนี้เป็นคนที่ภายนอกอีกอย่างข้างในคิดอีกอย่างนะคะเพื่อนเนาะแข็งนอกอ่อนใน Chariot ก็คือนักรบหญิงนะคะเพื่อนๆเนาะจริงๆนะเอ่อเขาจะเป็นคนที่เหมือน อาจจะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางร่วมด้วยก็ได้เพื่อนๆทำงานที่เกี่ยวข้องกับรับราชการทหารตำรวจหรือองค์กรต่างๆนะที่มันต้องมีการโยกย้ายการเดินทางงานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับผู้พบผู้คนมากมายงานที่ต้องควบคุมคนอื่นงานที่ต้องอยู่ เบื้องหลังเพื่อควบคุมบังเหียนคนอื่นก็ได้นะคะคนคนนี้นะ <coughs> แล้วเขาเองจะเป็นคนประเภทที่ว่า ใจคอค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะเพื่อนๆ คำไหนคำนั้นตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย และค่อนข้างดื้อดึงหนักแน่นนะคะ มุ่งมั่น ทุกๆหน้าที่ทำงานใดๆ เข้มแข็งอดทนสูง มีเป้าหมายในชีวิตนะคะนะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ แล้วคนคนนี้หากเป็นท่านหญิงนะคะ หากคู่กรณีของเราเป็นท่านหญิง เขาดูแลตนเองดี มีความสวยสดงดงามบุคลิกดูดี มีเสน่ห์ลึกลับชวนหลงไหล ต้องบอกแบบนี้นะคะนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีความสามารถในทุกๆด้านนะ แต่แม่หมอคิดว่าดวงชะตาของคุณกับเขาจะเจอการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไพ่ Temperance เข้ามาเยียวยานะ เราบรรดานางฟ้าผู้มีปีกเข้ามาเทน้ำนะ มันเหมือนภาพที่เป็นน้ำและไฟ เขาเรียกว่าการปรับสมดุลเพื่อนๆนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้ามันหยุดนิ่งมันเงียบลงนะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แม่หมอขอขยายพลังงานหน้าไพ่นะ ดูบทสรุปความรักครั้งนี้นะคะ ของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีโอกาสจะได้กลับมา return ไหมคนคนนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สี่ถ้วยยังกอดเก็บความรู้สึก ทุกข์ใจเจ็บปวดใจด้วยสิบดาบ โอ้ยเหมือนนอนจมกองเลือดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ Seven of Swords ความรักครั้งนี้มีเล่ห์เหลี่ยมต่อกัน ไม่เปิดเผยนะคะเพื่อนๆเนาะ The Star ก็มา ว้าว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ หนึ่งถ้วยนะคะเนาะ แม่หมอคิดว่าบทสรุปนะคะ ความรักครั้งนี้ ทั้งเขาและคุณเนี่ยมันยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ยังกอดเก็บความรู้สึก และก็คุณและเขายังไม่เปิดใจ ถ้าถามว่ามีคนอื่นมาคุยไหมมีนะคะ ฝั่งเขาก็มี ฝั่งเราก็มี แต่ถามว่าความทุกข์ความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันเหมือนบทเรียน มันเหมือนภูมิคุ้มกันที่สอนเราว่า ถ้ามีขอให้เจอคนดี ถ้ามีฉันเลือกแล้วนะ ฉันไม่เปิดใจรับใครง่ายๆ ถ้าไม่ดีจริงนะ สถานการณ์ที่ผ่านมา ความรักของคุณกับเขาคนเก่าคนนี้ มันอาจจะมีอะไรที่เขาเปิดไม่หมด พูดไม่หมดนะ แล้วเราอาจจะไปจับโป๊ะแตกหรือมีสถานการณ์ใดที่ทำให้เรารับรู้ แล้วคุณกับเขาเกิดมีประเด็นมีปัญหา บางครั้งไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรง แต่อยู่ดีก็ไม่พูดนะ ฉันเก็บมานานแล้วไง ฉันไม่พูด ฉันไม่พูดเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ ทั้งเขาเองก็ยังงง อะ ทำไมทำ ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็อยู่ดีก็คือห่างหายกันไป ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เพราะความไม่เข้าใจนั่นเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กำลังจะเปลี่ยนแปลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานเบื้องบน แสงสว่างของดวงดาวมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง เพราะคุณกับเขาเนี่ยยังรักกันอยู่นะ การเปลี่ยนแปลงมีทิศทางที่ดี เขาอาจจะเปิดเผยตัวตนของเขามากขึ้น จากการที่เขาเนี่ยใส่หน้ากากเข้าหาเรา ไม่พูดความจริง เขาจะมาพูดความจริงนะคะ เปิดเผยกับคุณมากขึ้นเพื่อให้คุณยอมรับก็เป็นไปได้เนาะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมโดดเด่นนะคะเพื่อน เอ่อ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของคนที่มีผู้คนรายล้อม เป็นที่ต้องการของตลาดอาจจะหน้าตาดีร่วมด้วยนะ ท่านหญิงก็สวย ท่านชายก็หล่อประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกได้ด้วยนะคะเนาะ แล้วก็นะคนคนนี้แม่หมอคิดว่านะคะ ความพลาวค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูซิว่าไพ่จาก Romantic Angel นะคะ หรือไพ่นางฟ้าต้องการแนะนำอะไรระหว่างความรักคุณกับเขานะคะ มันเป็นยังไงนะคะเนาะ Heart to Heart คนเอ้ยขออภัยนะคะ Healing Family Issue เพื่อนๆนะ ใบนี้บ่งบอกว่ามีประเด็นในเรื่องของครอบครัวนะ ถ้ามีบุตรด้วยกันนะคะ คุณกับเขาเลิกกันไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็มาสานสัมพันธ์นะคะเพื่อน หรือกรณีที่มีญาติผู้ใหญ่นะคะ พ่อแม่พี่น้องต้องเคลียร์ ต้อง เอ่อ เหมือนประมาณว่าให้ปัญหาครั้งเนี้ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆเนาะ Make the efforts นะคะ Make the efforts นะ ความรักครั้งนี้จริงๆ มันเป็นความรักที่ใสๆ ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาคบกันแม่หมอคิดว่ามันไม่ได้คิดที่จะเอาเปรียบ ไม่ได้คิดที่จะอะไรกันทั้งสิ้นล่ะ แต่มันมีประเด็นมีปัญหา มันก็เลยห่างหายกันไป นิ่งเงียบกันไปนะคะเพื่อน Regis Fexter นะคะ ความรักครั้งนี้ต้องปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะเพื่อน ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่เข้าใจกัน มันมีอะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องเกิดประเด็นเกิดปัญหา ความรักครั้งนี้เป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดน หรือคนต่างชาติแน่นอนนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอให้ความรักครั้งนี้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ คนที่ห่างหายคนที่เลิกลา ขอให้เขากลับมาสานสัมพันธ์ด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนภายนอกแม่หมอขออภัยนะคะเนาะ แม่หมออัดคลิปอยู่ใกล้ถนนนะคะ ห้องที่อัดคลิปนะคะเนาะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ